นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียนะคะคือมีข้อความแบบนี้คุณผู้ชมขายสิทธิ์คนละครึ่ง plus เนี่ยปรากฏข้อความออกมาทั้งๆที่ยังไม่สามารถจะเริ่มใช้สิทธิ์กันได้เลยนะคะ นางสาวอัยรินทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ย้ำในนามรัฐบาลว่าขอเตือนประชาชนที่ได้รับสิทธิ์แล้วนำไปขายสิทธิ์ให้กับผู้อื่นและร้านค้าหรือกลุ่มร้านค้าที่ร่วมมือกับผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus ใช้สิทธิ์โดยที่ไม่มีการซื้อขายสินค้าจริงเป็นการกระทำที่มีความผิดฐานฉ้อโกงโทษหนักเลยค่ะก็มีตั้งแต่โทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและสำคัญท่านจะถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นๆของรัฐบาลและต้องคืนเงินคืนให้กับรัฐบาลด้วย โครงการคนละครึ่ง plus มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพในสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวผ่านการที่ให้ท่านเนี่ยนะคะไปใช้วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อการศึกษาหรือซื้อวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านค้าธงฟ้าในราคาประหยัดเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและรวมไปถึงร้านค้าอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดด้วยก็จะเริ่มใช้สิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ค่ะ
ครับ